คุณเคยได้ยินเสียงไก่ขันยามเช้าไหม เสียงที่ปลุกให้ตื่นจากนิทรา เสียงที่บ่งบอกถึงรุ่งอรุณใหม่ แต่คุณเคยได้ยินเสียงไก่ขันที่ไม่มีไก่ไหม เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆ แถบชายป่า ทุกเช้าตรู่ชาวบ้านจะได้ยินเสียงไก่ขันก้องกังวาน แม้ว่าจะไม่มีใครเลี้ยงไก่เลยสักตัว แรกๆก็คิดว่าเป็นเสียงจากป่าลึก แต่เสียงนั้นกลับใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ราวกับว่ามันขันอยู่หน้าประตูบ้าน ยิ่งนานวันเข้า เสียงไก่ขันก็ยิ่งดังและถี่ขึ้น มันไม่ใช่เสียงที่ปลุกให้ตื่น แต่มันคือเสียงที่ทำให้ขนลุก มันคือเสียงที่ทำให้รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจับจ้องอยู่ จนกระทั่งคืนหนึ่ง มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ตัดสินใจที่จะตามหาต้นตอของเสียงนั้น เขาเดินตามเสียงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงศาลร้างกลางหมู่บ้าน ศาลที่ไม่มีใครกล้าเฉียดใกล้ ศาลที่ว่ากันว่ามีวิญญาณร้ายสิงสถิตอยู่ เมื่อชายหนุ่มก้าวเข้าไปในศาล สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ไก่ แต่เป็นเงา เงาที่รูปร่างคล้ายไก่ เงาที่กำลังขยับปีก เงาที่กำลังเปล่งเสียง เสียงไก่ขันที่ไม่มีไก่ ชายหนุ่มตกใจจนแทบสิ้นสติ ก่อนที่จะรีบวิ่งหนีออกมาจากศาลร้างแห่งนั้น เขาไม่เคยเล่าเรื่องที่เขาเจอให้ใครฟัง เพราะกลัวว่าใครจะไม่เชื่อ กลัวว่าตัวเองจะถูกมองว่าคนบ้า แต่เขาก็รู้ว่าสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ บางครั้งสิ่งที่เรามองไม่เห็นอาจจะน่ากลัวกว่าสิ่งที่เราเห็นเสียอีก เสียงที่ไม่มีที่มามักซ่อนความลับดำมืดเอาไว้เสมอ แล้วคุณล่ะ คิดว่าอะไรคือต้นตอของเสียงไก่ขันที่มีศาลร้างนั้น บางทีมันอาจจะกำลังรอคุณอยู่ด้วยก็ได้